น้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะพระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกหลักสูตรค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นะคะ เป็นวันที่2ของการที่เราได้มาส่งการบ้านกันในรอบนี้ ซึ่งบางท่านก็ขอเลื่อนชั้นด้วย บางท่านก็ขอจบการศึกษาในหลักสูตรที่เรียนอยู่นะคะ ดิฉันดร.นิตยาพรปทุมวันค่ะ นิดหน่อยน้องพรฟ้าค่ะ ยินดีที่ได้มาร่วมรับการบ้าน กับดร.ผุษดีเจริญวยเจตค่ะ ตอนนี้ดูจะอยู่ร้านนะคะค่ะ ขอเชิญดร.ผุษดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ผุษดีเจริญไวยเจตค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ที่ร้านแพทย์วิถีธรรมนวมินทร์ 46 สันติอโศกกรุงเทพค่ะ ค่ะ ก็เป็นวันที่2นะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับการส่งการบ้านค่ะ วันนี้นะคะ ดูนักศึกษานะคะ รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะคะ คนอายุน้อยค่ะนะคะ วันนี้เป็นถือว่าเป็นเยาวชนของแพทย์วิถีธรรมนะคะ <laughs> ค่ะ เราจะมาฟังเรื่องราวต่างๆของนะคะ ต้องเรียกว่าคนรุ่นใหม่ของแพทย์วิถีธรรมค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ท่านแรกนะคะ ท่านแรก พี่จุ๋มจิ๋มนะคะ เชิญพี่จุ๋มจิ๋มค่ะ นี่รุ่นใหม่นะคะ วัยรุ่นนะคะ หัวหน้าวัยรุ่นค่ะ พี่จุ๋มจิ๋มประภาพันธ์ แล้วก็จะต่อด้วยน้องปุ้ยเข้มแสงสีนะคะ แล้วก็ น้องคุณทิพย์นะคะ แล้วจริยาค่ะ ค่ะ มีนักศึกษาอุตสาด้วยนะคะ อยู่ที่สันติค่ะ มาส่องดูเพื่อนนะคะ
เริ่มสอบได้เลยใช่ไหมคะ
เริ่มได้เลยค่ะ พี่จุ๋มจิ๋มเชิญค่ะ
ค่ะกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอเลื่อนชั้นปี2ด้วยค่ะ แล้วก็ส่งการบ้านด้วยค่ะ ขอส่งการบ้านก่อนเลยนะคะ ส่งการบ้านเรื่อง ตัวไปคือตัวเองอ่ะไปบ้านปทุมค่ะ ก็ไป ตอนแรกอะเริ่มเรื่องคือว่า มิเตอร์น้ำอะค่ะก็ต้องจดทุกเดือนทีนี้มันมิเตอร์หายอะค่ะ พอรู้ว่ามิเตอร์หายตัวนั้นใจก็ไม่เป็นไรอะนะคะคือเราอยู่ที่นี่แล้วก็น้องที่เขาดูให้อะอยู่ที่สวนนะคะ แล้วพอมาเมื่อวันศุกร์อะค่ะ ก็ได้ไปบ้านปทุม ก็ไปดูที่บ้านนะคะแต่ไม่ได้เข้าบ้านหรอกค่ะเริ่มมามันต้องผ่านโรงพักก่อน แล้วก็รู้ว่าของหายแล้วอะค่ะก็ไปแจ้งความที่โรงพักก่อน แล้วก็ถึงไปอบตอะค่ะแล้วก็มาบ้าน ก็ ในระหว่างที่เราไปแจ้งความมีใบแจ้งความอะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็เข้ามาที่อบตก็จะมาขอเพื่อจะมาขอติดตั้งมิเตอร์ใหม่ แต่ ที่สถานีตำรวจอะค่ะพวกตำรวจก็แนะนำว่า ถ้าเขามาติดให้พี่ใหม่อะ พี่บอกเขาให้เขาหาที่ครอบอะให้เราด้วย แล้ว ตัวเองก็บอกกับตำรวจคนนั้นว่า ตัวเองไม่ได้อยู่อะค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาติดตั้งให้หรือไม่ แต่ตำรวจก็แนะนำบอกว่าลองไปคุยกับเขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัวเองพอมาอบตก็ไปทำเรื่องเลยค่ะเขามีคำร้องเนาะ ก็เขียนขอปิดมิเตอร์ ทีนี้ พอมาเนี่ยก็คิดอะค่ะไปพบช่างพบอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็มาเห็นแบบนายกเขานั่งอยู่ในห้องอะค่ะ ซึ่งเปลี่ยนคนใหม่แล้ว เราก็ไปทักทายเขาซะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ จากรถก็ผละไปอีกผละเข้าไปใหม่ ไปหานายก ตรงนี้ค่ะ มันยังมีตัวตนมีทิฏฐิมานะของตัวเอง ที่ถือตัวถือตนอยู่ที่เห็นตัวเองอะค่ะไม่ยอมยกมือไหว้เขา <laughs> เห็นว่าเขาละอ่อนกว่านั่นจุ๋มจิ๋มเป็นอย่างนั้นซะเนี่ยค่ะรู้นะคะรู้ตัวเองไม่ใช่ไม่รู้ ไม่รู้แบบ คิดเลยแบบว่า มันปุ๊ดขึ้นมาเลยค่ะพี่นิดหน่อยตรงนี้แหละค่ะที่ตัวเองเห็นเธอนะเธอไม่ยอมลดตัวลดตนทั้งที่เคย กล่าวศีลตัวเองอธิศีลตัวเองว่าจะลดตัวลดตนลดความยึดมั่นถือมั่นผิดค่ะผิดศีลที่เห็นรู้อยู่เต็มอก เศษเสี้ยวของวินาทีนั้นนะคะ ไม่นานนะคะมันปุ๊ด ปึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะแบบ รู้ตัวเองอะค่ะเปิดปุ๊บอันนั้นปั๊บเลยอะไรเงี้ยแต่ไม่ทันเขาหรอกค่ะ เขายกมือไหว้แล้วก็ ตอนแรกไปแทนที่เธอจะต้องแบบสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย มันมีเหตุมีปัจจัยค่ะพี่แน่หน่อยตรงเนี้ย มันมีเรื่องที่ว่า คือก่อนหน้านั้นอะ ที่ว่าบินคู่กรณีเราอะ คือพ่อแม่เขาค่ะ คือพ่อแม่เขาที่เป็นโจทย์กับเรา นี่เราเป็นคนแบบเหมือนเราเป็นโจทย์เนาะพ่อแม่เขาเป็นจำเลยเรา แล้วลูกก็ขึ้นมาเป็นนายก นี่มันก็แบบเหมือนตัววันนี้เอ๊ะเราก็ไม่มีความชิงชังอาฆาตคือเราไม่ได้โกรธแค้นเขาแล้วนะ แต่ไอ้ตัวเนี้ยไม่มีค่ะไม่มีความอาฆาตพยาบาทแต่มันมีไอ้ตัวมานะเราที่ว่าเฮ้ยฉันเยอะกว่าอายุเยอะกว่าเธอนะอะไรเงี้ย เธอต้องสวัสดีฉันก่อนสิเธอเป็นนายกอบตนี่ตัวนี้มันขึ้นมาค่ะ ที่พี่จับได้ตัวนี้เองคุยไปคุยมาเขาก็แนะนำดีเหมือนเราไม่เคยโกรธเคืองกันเลยกับพ่อแม่บ้านเขาแต่ไอ้ตัวเนี้ยพี่ล้างไปหมดแล้วล่ะใช่ป่ะ นะ ผมว่านะ ยกเลิกไปเลยดีกว่าแล้วพี่ก็บอกเขาบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้แต่น้ำเนี่ยตอนนี้เราต้องซื้อเขาไม่ใช่เหรอคะอะไรเงี้ยซึ่งยูนิตมันแพงนะคะเมื่อก่อนเราเสีย5 บาท อันนี้น้ำเดี๋ยวเทศบาลมันจะเสีย25 บาทถ้าเราใช้ตรงนี้ค่ะพอเขาล้างถังเก่า อันเนี้ยค่ะเขาก็บอกว่ายกเลิกไปก่อนผมกำลังทำเรื่องครับ เพื่อที่จะลากแบบอันของเทศบาลน่ะเข้ามาบ้านเราอะไรเงี้ยก็คุยดีค่ะนี่แหละค่ะแล้วพี่ก็บอกว่าอ๋อขอบคุณมากค่ะงั้นกลับก่อนนะคะยกมือไหว้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็ต่างคนก็ต่างยกมือไหว้นี่แหละค่ะที่เห็นตัวตนก็รีบมาส่งการบ้านเลยค่ะเหตุเพิ่งเกิดเมื่อวันศุกร์ ตัวเรื่อง
อืม
เรื่องที่สองเลยขอเลื่อนชั้นเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะปีที่สองค่ะ ก็เริ่มรู้จักอาจารย์อ่ะเมื่อปี รู้จักอาจารย์เลยเริ่มมาแรกๆก็คือเริ่มตัวเองเป็นมังสวิรัตินี่แหละค่ะปี49ได้ยินชื่ออาจารย์แล้วก็โตเตโตเตเรื่อยๆหลับตาหลับตาอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่พ่อบ้านเนี่ยมาทางอโศกแล้วตอนนั้นนะคะท่านก็ฟังธรรมของท่านทุกวันตัวเองไม่ใส่ใจเรื่องภาษาอยู่แล้วก็ไม่ค่อยอยากฟังอะค่ะว่าฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็ประมาณจนมาปี60นะคะก็มาดูคลิปดูอะไรเปิดคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เห็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยพอดีเลยค่ะฟังลองฟังธรรมอาจารย์นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็มีบรรยายธรรมะสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเพียงอะไรแบบเนี้ยซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบ ชอบอยู่แล้วค่ะแบบเหมือนแบบเราตั้งวัตถุประสงค์หรืออุดมการณ์ของเราไว้แล้วว่า ธรรมะการเมืองสุขภาพอยู่อย่างพอเพียงอาจารย์มีหมดทุกอย่างเลยค่ะในตัวตัวเองก็แบบว่าเริ่มมาฟังอาจารย์ตลอดมาฟังอาจารย์เรื่อยๆเรื่อยๆพอแบบพอแล้วตอนเป็นมังสวิรัติอยู่ใช่ไหมคะแต่มังปรุงแต่ตอนมาตอนหลังก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยค่ะเปลี่ยนแปลงได้เร็วคือแบบทิ้งพวกที่ผ่านอุตสาหกรรมได้หมดอะค่ะก็มารับอาหารแบบพวททีนี้พอปี62อะค่ะปี62เริ่มมีค่ายสวนสามตัวเองอยู่ปทุมก็ไปสวนสามอะค่ะไปสวนสามก็ตั้งแต่นั้นมาก็รับ แบบพวทเลยอะค่ะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างได้ ส่วนศีลน่ะการถือศีลน่ะตัวเองยึดศีลเป็นที่มั่นอยู่แล้วอะค่ะพอปฏิบัติธรรมมา จะไม่ทิ้ง ในการแบบ ศีลของตัวเองเลยอะค่ะไม่ทำอะไรที่ผิดศีลเลยอะค่ะยึดศีลห้ามาเป็นสรณะเลยพูดง่ายๆค่ะและสามารถรวมหมู่รวมกลุ่มกับพี่น้องญาติธรรมที่เขาอยู่ตามวัด แบบโลกโลกได้ค่ะรับอาหารร่วมกับเขาได้แม้ว่าเราไม่ได้รับเนื้อสัตว์ ไม่มีจิตอะไรอย่างนั้นเลยค่ะที่ว่าแบบ ไม่รังเกียจอ่ะเขาก็รับของเขาไปเราเมื่อก่อนเราเป็นมังเขียเขียวหวานไก่เราก็ดึงไก่มะเขือมากินได้รวมหมู่รวมกลุ่มกับเขาได้ เนี่ยค่ะแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบ่งปันตัวเองก็เป็นคนที่แบ่งปันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะตายายทำอะไร เป็นคนบ้านใหญ่เนาะ พี่น้องแบบเหมือนคนรู้จักตายายเยอะอะค่ะที่บ้านมีงานมีอะไรก็เขาจะใส่ปิ่นโตกันนะคะ เสร็จงานแล้วอะไรเขาก็จะแบ่งปันกันคนที่มาช่วยงานเนี่ยค่ะไอ้การแบ่งปันตรงนั้นตัวเองก็เห็นมาตั้งเด็กๆก็ติดนิสัยมาตลอดอะค่ะก็ได้มีโอกาสไปค่ายสวนไหนที่ไหนอะไรเงี้ยตัวเองก็ แล้วแต่ที่ตัวเองจะเอื้อไปได้อะค่ะขนกล้วยขนมะนาวขนอะไรของที่ตัวเองมีและสามารถที่จะทำได้ไม่เบียดเบียนตัวเองเกินไปในการขนอะไรก็ไปสู่พี่น้องค่ะแบ่งปันก็ได้กินได้ใช้กัน ก็อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ผลที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเองก็คือที่เห็นได้อะคือว่า เมื่อเรามาอยู่อย่างเรียบง่ายกินง่ายอยู่ง่ายอะค่ะชีวิตของตัวเองก็เปลี่ยนไปคือมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นเพราะว่าไม่ต้องไปฟุ่มเฟือยเสียซื้อแบบว่าของที่ผ่านจากอุตสาหกรรมไม่ต้องไปยุ่งกับซีอิ๊วกะปิน้ำปลาเต้าเจี้ยวที่เป็นเจเป็นมังอย่างเงี้ยค่ะโปรตีนเกษตรก็ไม่ต้องรับ แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องการทำสวนเพิ่มขึ้น ซึ่งตัวเองก็ไม่ค่อยลงสวนเท่าไหร่แต่ก็เป็นชาวสวนมาตั้งแต่เด็กอะค่ะก็ช่วยเป็นลูกมือบ้างเล็กๆน้อยๆกับตา แต่พอมาอยู่อย่างพอเพียงแบบพึ่งอยู่พึ่งตัวเองพึ่งตนอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มาลงสวนเองโดยเฉพาะว่ามีผัสสะกับพ่อบ้านก็ได้เห็นตัวเห็นตนเราเพิ่มมากขึ้น ตัวเองก็มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อเราเป็นคนจริงๆแล้วเราตกลงกันว่าเราจะเป็นคนเพาะนะเธอจะเป็นคนปลูกแต่ตกลงไปตกลงมากลับกลายเป็นเราทั้งเพาะทั้งปลูกแล้วค่ะ <laughs> เราก็ยินดีค่ะเพราะว่าเราดูแล้วว่า เฮ้ยห้าครั้งไอ้ต้นมันจะโตขึ้นตะวันตะคืนแล้วนะเกก็ไม่ลงให้จบสตี แล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มย่อยธรรมะก็ได้แรงกำลังใจจากท่านปัจฉาว่าเขาไม่ทำโยมก็ทำเองสิตัวนี้แหละค่ะก็เป็นจุดประกายว่าเขาไม่ทำเราก็ทำเองสิ เมื่อเขาไม่ปลูกเราก็ปลูกเองสิอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลงแบบขุดเองอะไรเองอะไรเองมั่งเท่าที่เราสามารถทำได้ ก็อย่างนี้ค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่มี เป็นเข้าใจโลกมากขึ้นเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น แล้วมีการวางใจ ทำใจได้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้มีเรื่องหนักใจมากๆคือเรื่องทางเข้าออกของเราที่เป็นคู่กรณีกับ ครอบครัวของนายกอบตคนปัจจุบันเนี่ยค่ะนั่นแหละค่ะแต่เราก็ตัดไอ้เรื่องการที่ไม่มีอาฆาตพยาบาทแต่เป็นผู้ให้เขาเมื่อวันศุกร์ที่ไปบ้านสวนมาคนที่เขาปิดไม่ให้เราสร้างสะพานต่อเราก็เอาของไปให้เขาค่ะ เอาพวกที่ว่าเขาที่เนี่ยเขามีแจกของตามบ้านนะ เขาเอาน้ำปลา อะไรยี่ห้อต่างๆนะคะ ข้าว น้ำปลาน้ำมันพืช น้ำมันปาล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาไปให้เขามีปลากระป๋องด้วยค่ะงั้นนะคะแล้วก็เอาไปให้เขาเลยเยอะๆข้าวนี่เป็น2ถุงใหญ่ๆน้ำมันพืช 4-5 ขวดน้ำปลา 4-5 ขวดอะไรเยอะๆอะค่ะเพราะเราไม่ได้รับอะค่ะเราก็เอาไปให้เขาเขาก็บอกขอบใจนะอะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วในสวนเราอะมันมีผลผลิตเยอะมาก พี่ก็บอกเขาบอกว่าไปเก็บเลยนะ ไม่ห่วงนะคะเข้าไปเก็บเลยเขาจะได้กิน ได้ขายของเขาเพราะว่าอาชีพของคนที่เขาไม่ให้เราสร้างสะพานเนี่ยเขาขายกล้วยทอดค่ะ เขาก็ได้เอากล้วยของเราอะไว้ขายหรือไว้กินก็แล้วแต่เขาที่ไม่เคยที่แบบว่าต้องเอามาเผื่อเราหรืออะไรเลยนะคะให้เขาด้วยความจริงใจและเต็มใจเลยแม้ว่าเขาจะไม่ให้เราสร้างสะพานอีกท่อนเดียวอะค่ะที่จะออกถนนแล้ว เราก็ไม่ว่าไม่ติไม่ติงอะไรเขาทนายก็ยังบอกเราด้วยซ้ำไปบอกว่าจุ๋มจิ๋ม ให้จุ๋มจิ๋มฟ้องนะคะฟ้องคนนี้พยานจำเลยที่เขามาขวางการสร้างสะพานของเราแต่ไม่ค่ะพี่ก็บอกเขาบอกว่าไม่ฟ้องหรอกค่ะ มันขายได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นล่ะ ไม่รีบร้อนเราไม่มีหนี้มีสินก็ตอบกลับไปแบบนี้ค่ะนี่คือการเปลี่ยนแปลงของตัวเองมีความเข้าใจมากขึ้นรู้ว่าอันนี้เป็นวิบากกรรมของเราเป็นกรรมของเราที่เหนี่ยวนำให้ผู้อื่นได้มีกรรมกับเราต่อไปทั้งที่เราเป็นความกับจำเลยนะคะไม่ใช่พยานจำเลยแต่จำเลยอ่ะเราไม่มีแล้วหลุดกับเขาไปแล้วกลับมาติดกับพยานจำเลยอีกค่ะที่ว่า ตอนแรกกวักมือเราว่ามาออกทางนี้นะมาออกทางนี้นะศาลก็ว่ามีทางออกทางนี้ดีกว่านะก็พอให้เราออกทางนี้พอเป็นคำตัดสินของศาลแล้วที่เราได้ทางแต่เขามาขัดคำสั่งศาล เราก็ไม่โกรธเคืองเขาหรอกค่ะ ไม่เคยคิดจะฟ้องร้องต่อเขาอันนี้คือการทำใจเราได้ว่า อันเนี้ยกรรมอ่ะมันไล่ล่าเราเมื่อไหร่เธอจะยอมสักทีจุ๋มจิ๋มแล้วจุ๋มจิ๋มก็ยอมค่ะตามค่อยคำว่าได้ฟังอาจารย์บ่อยๆเสมอว่า เขาจะจิ้มเราแล้วจิ้มเราอีกจนกว่าเธอจะยอมยอมจริงๆยอมด้วยใจของเธอจริงๆอันเนี้ยค่ะคือเรื่องจริงเลยนะคะที่เกิดกับพี่แล้วพี่ก็ยอมได้จริงๆด้วยใจเลยค่ะพอยอมด้วยใจปุ๊บทุกอย่างมันก็เหมือนแบบว่าราบรื่นด้วยดีแม้ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้เราเราไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลยค่ะแต่เรามีอะไรมีอะไรมีของอะไรมีอะไรที่แบ่งปันเขาได้ เราให้ด้วยใจจริงๆค่ะ แล้วก็ให้เขาไปเก็บผลผลิตในสวนของเราด้วยซ้ำ เมื่อวันศุกร์ที่มาเขาก็มาขอบใจเราด้วยเจียใจเลยนะคะ เขาก็บอกว่าขอบใจนะจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็น แบบเหมือนนิมิตหมายที่ดีเนาะว่าเหมือนทุกอย่างเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนานะคะ เห็นการเปลี่ยนเล่าให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัด ก็จะดีมากขึ้น เพราะเราไม่เพ่งโทษเราทำเองได้แล้วค่ะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยรอให้เขาแล้วเราก็จะต้องมีติ่งเล็กน้อยทำไมเขาไม่ทำสักที
ค่ะ
อันนี้ก็คือพอเราพึ่งตนเองได้เราก็สามารถผ่าน และสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเพื่อนบ้าน เมื่อเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่กันอย่างสงบสุขเนี่ยก็แสดงว่า จิตใจของเราเนี่ยมันถูกพัฒนาค่ะ เพราะผ่านศาสตร์เนี่ยถ้าไม่ใกล้ตัวก็เพื่อนบ้านเนี่ยค่ะก็อยู่ด้วยกันทุกวันค่ะ นะคะ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดค่ะ สมควรมากเลยนะคะ ที่ต้องเลื่อนชั้นปีค่ะ เชิญพี่ดร.นิตยาพรค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับพี่จุ๋มจิ๋มค่ะ พี่จุ๋มจิ๋มอ่ะเป็นนิวจุ๋มจิ๋มจริงๆแม้ว่าจะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ได้นะ ที่พี่จุ๋มจิ๋มสามารถที่จะ
ใช่ค่ะ
รู้ได้ว่าเมื่อก่อนเราติดเรื่องของ วัยวุฒิอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเราพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนนะแล้วเราก็รู้เท่าทันด้วยค่ะรู้เท่าทันด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญเลย ซึ่งมันจะเผลอรู้สึกได้นะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่านั่นคือการได้ทวนใช่ไหมคะ การได้ทวนแล้วก็ได้เห็นพอเราได้เห็นแล้วเราก็รีบล้างอ๋อนี่ยังมีอยู่นะยังเหลืออยู่อย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะความเปลี่ยนแปลงของพี่จุ๋มจิ๋มก็จะทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดมีความสุข
อ๋อ
เพื่อนบ้านก็มีความสุขด้วยเรื่องใหญ่ๆมันก็เล็กได้
ค่ะ
ด้วยเรานะคะที่เป็นองค์ประกอบหลักที่ทำให้เรื่องต่างๆมันสงบใช่ไหมคะสงบได้ด้วยใจเราที่สงบแล้วก็ทำให้ สิ่งแวดล้อมของเราผู้ที่อยู่แวดล้อมเราสงบด้วยก็แบบที่ดร.ผุษดีว่านะคะยินดี เลื่อนชั้นนะคะยินดีให้เลื่อนชั้นแล้วก็ อนุโมทนากับพี่จุ๋มจิ๋มกับรอยยิ้มและความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อนุโมทนาแทนพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆด้วย คนใกล้ๆตัวด้วยนะคะว่าได้เห็นความเบิกบานค่ะอนุโมทนาค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปน้องปุ้ยเข้มแสงสีนะคะ
ค่ะ